สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาทำบั๊กนะครับ ในโหมด 4v4 นะครับและถ้าใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ Free Fire อัปเดตใหม่นะครับ เราสามารถทำบั๊กได้นะทุกคน เนี่ยเราสามารถนอนนะครับ เนี่ย มันจะเป็นบั๊กขอบๆนี้นะทุกคนเห็นไหมโคตรเท่อะทุกคนใครทำบั๊กแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นบั๊กมุดนะครับ มุดผ่านอันนี้นะ เดี๋ยวเรานอนก่อน มุดผ่านท่อนะครับ อันนี้มันเข้าไม่ได้เฉยเลย เดี๋ยวเราไปมุดผ่านว่าตรงไหนผ่านได้บ้าง ตรงนี้นะผ่านได้ตัวหนึ่งนะครับ ที่เมื่อกี้ผมทำให้ดู เดี๋ยวขอมุดอันนี้กัน เอ้ยนี่มุดไม่ได้นี่นะ บางที่มันมุดได้นะครับ อันนี้มุดไม่ได้นะทุกคน นี่ครับท่านผู้ชมแล้วก็ด่านนี้นะครับสามารถทำบั๊กได้นะครับ ด่านนี้ เนี่ยเมื่อกี้ผมมุดไม่ได้ใช่ไหม นี่เดี๋ยวผมมุดให้ดูนะครับ เนี่ย มุดตรงนี้นะครับ ที่เป็นแบบให้มันมานะ นี่เห็นไหมทุกคน เอา มุดไม่ได้เฉย
First blood.
นี่ครับทุกคนเห็นไหมมุดได้เลยเห็นไหมครับ นี่ทุกคน มันก็มีแค่ตรงนี้นะครับ ที่ผมสามารถทำได้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีที่ไหนบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์นะครับ เราต้องต่อสู้กับศัตรูแล้วจังหวะนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนไหลหลัง ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าใครที่มีแบบที่ทำบั๊กนะครับ คอมเมนต์นะครับ ว่าทำตรงไหนได้บ้างนะครับ ตอนนี้ก็ทำได้แค่สองอันนี้นะครับ สวัสดีครับ